ครับสวัสดีครับเพื่อนๆนะครับสวัสดีกับรายการของ TikTok นะครับสวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็นะครับ มานะครับเสียบกิ่งนะครับส้มโอขาวแตงกวานะครับแต่ต้นนี้นะครับจะเป็นส้มโอขาวทองดีนะครับจะเป็นส้มโอทองดีนะครับเราจะลองนะครับเสียบยอดนะครับ ได้กิ่งพันธุ์มาแบบนี้นะครับแล้วก็ปาดแบบนี้นะครับเพื่อนๆครับนะครับชัดเจนนะครับจะเป็นอย่างนี้นะครับนะครับของข้างนะครับ ชัดเจนเห็นชัดเจนไหมครับ เดี๋ยวเราเอา นะครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับเราก็จะลองปาดนะครับผ่านะครับแบบนี้นะครับ ชัดเจนไหมครับเพื่อนๆ ชัดเจนก็นะครับมาชมด้วยกัน ครับพอได้แบบนี้แล้วนะครับผ่าแบบนี้ชัดเจนไหมนะครับ เดี๋ยวกล้องใหม่ ก็น่าจะเห็นชัดเจนนะครับชัดเจนนะครับกิ่งนี้นะครับผม ก็เสียบ นะครับ แน่นๆเลยครับ นะครับ นี่ครับ จะเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆครับ นี่ครับ เราก็จะใช้นะครับเทป มัดเพื่อนะครับ ป้องกันนะครับหน้านี้เป็นหน้าฝนนะครับเพื่อนๆครับ อย่าลืมนะครับเพื่อนๆครับกดไลค์กดแชร์นะครับสวนเกษตรเศรษฐกิจ นะครับพอเพียง สวนเกษตรเศรษฐกิจพอเพียงนะครับสวนเกษตรมาแรงศูนย์เรียนรู้ต้นแบบนะครับของคุณประกันจังหวัดนครสวรรค์นะครับ นะครับมาชมด้วยกันครับเพื่อนๆครับ ชัดเจนไหมครับเพื่อนๆครับ ครับพันไล่มาเลยนะครับเพื่อนๆครับ เป็นไงเนาะเนี่ย หมุนใหม่เพื่อน เราหาเงินไม่เจอ นี่อยู่นี่ พันขึ้นมาแล้วครับเพื่อนๆนะครับพันแบบนี้นะครับ กันนะครับความชื้นของฝนนะครับ เข้าไปตกนะครับใส่นะครับ อาจจะเป็นเชื้อราได้นะครับเพื่อนๆครับ ครับ จะเป็นแนวนี้นะครับผม ครับ ครับนี่จะเป็นอีกหนึ่งกิ่งนะครับหนึ่งกิ่ง นะครับชัดเจนไหมครับเพื่อนๆครับ เลาะกิ่งออกให้หมดนะครับแต่อย่าให้ถึงตานะครับตาแบบนี้ครับ ตาแบบนี้ขยักไว้ ตัดทิ้งเลยครับ ตานี้นะครับ ครับกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อนๆครับคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้สวนเกษตรนะครับมาแรงสวนผสมผสานนะครับ สวนเกษตรเศรษฐกิจ พอเพียงนะครับ สวนเกษตรมาแรงศูนย์เรียนรู้ต้นแบบนะครับของคุณประกันจังหวัดนครสวรรค์นะครับระบบชีวภาพระบบวัชพืชนะครับ เราก็แต่งเติมนะครับสิ่งที่ เป็นธรรมชาตินะครับไม่มีสารนะครับ นะครับ เป็น ยาฆ่าแมลงนะครับต่างๆนะครับเป็นยาฆ่าหญ้านะครับไม่มีไม่ใช้นะครับ แล้วก็ใช้ระบบ วัชพืชนะครับเป็นธรรมชาติเนี่ยให้เกิดประโยชน์มากที่สุด